สวัสดีค่ะ วันนี้ AP Variety จะพาไปเที่ยวเขาชะโงกนะคะ โรงเรียนนายร้อยจปรค่ะ มาเล่นกิจกรรม Adventure กัน สำหรับคนที่เข้ามาในเขตของนายร้อยจปรนะคะ จี พี เอส จะเปลี่ยนจากรถวิ่งเป็นเดินทุกกรณีค่ะ ปักหมุดมาที่หมายเลข ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ กิจกรรม Adventure ค่ะ ราคากิจกรรมที่นี่นะคะ ราคามิตรภาพสุดๆค่ะ แถมมีพี่ๆทหารคอยดูแลปลอดภัยแน่นอนค่ะ พื้นที่โปร่งโล่งสบายที่จอดรถเพียบ แถมมีร้านกาแฟขายด้วยนะคะ กิจกรรมที่นี่นะคะมีเป็นสิบ สิบรายการค่ะ ราคามิตรภาพ วันเปิดนะคะ เสาร์และอาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เวลาตามที่โชว์เลยจ้า กิจกรรมแรกนะคะ เราพาไปยิงปืนบีบีกันค่ะ แต่เป็นยิงแบบเป้านิ่งนะคะ ใครที่ไปเล่นครั้งแรกไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่เป็นนะคะ เพราะว่ามีน้องๆพนักงานดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ แต่เป้านะคะ มันก็จะโดนลมพัดไปมายิงยากเหมือนกันค่ะ
วาง
ไม่เป้าเป้ามันไม่นิ่งด้วยเนาะเป้ามันปลิวไปปลิวมา อ่ะวัดใจวัดใจ
กิจกรรมต่อไปของเรานะคะ เป็นยิงธนู แล้วก็เป็นธนูอันใหญ่ด้วยนะคะ มีน้ำหนักอยู่เหมือนกันค่ะ กิจกรรมนี้ทำให้เรารู้ว่าการยิงธนูนี่ต้องแข็งแรงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถือแป๊บเดียวนี่เมื่อย แล้วก็เวลาการดึงเนี่ย ถ้าไม่แข็งแรงพอ ธนูก็จะส่ายไปส่ายมานะคะ เพราะฉะนั้นเพิ่งรู้ว่ากีฬาธนูนี่ต้องใช้ความแข็งแรงและก็สมาธิมากๆเลยค่ะ
มอง
ไหนไหนไหนมามา
ลูกคุณลูกคุณ
ดึงให้สุดแรงเกิดไอ้ลูกแล้วก็เล็ง
ใช่ไหมคะ มองมองที่พี่พ่อบอกแนะนำลูก เออ ว้าว
Oh my god.
สมาธิลูก ธนูคือสมาธิ
เฮ้ย ให้ถึงสุดแขนอย่างเงี้ยลูก แขนเราสุดแล้วดึงมาที่ตาเราอะ
สำหรับกิจกรรมต่อไปก็คือการขี่ เอ ที วี ค่ะ คันละ สองร้อย บาทนะคะ เด็กนะคะ ก็จะต้องมีผู้ปกครองนั่งไปด้วยแบบนี้นะคะ ก็จะพาไปเที่ยวรอบๆ แล้วก็มีโซนเข้าไปในป่าอยู่เหมือนกัน แล้วก็วนออกมานะคะ แต่ไม่มีโซนที่ต้องลุยน้ำนะคะ และระหว่างการขับขี่นะคะ พี่ที่เป็น อ่า วิทยากรที่เขาแนะนำก็บอกว่าไม่ให้เซลฟี่นะ และก็มีพี่ๆขับตามไปประกบด้วยนะคะ เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวอันตรายเลยค่ะ สะดวกปลอดภัยและราคาถูกด้วยค่ะ
เฮีย ฮิฮิชะ อย่าไปอย่าไปนะ คนงามที่ตามเฝ้าจองตองเจ้า นี่ดังเงาฟ้องคอยปกป้องพองพายเฮ้เฮ้เดินตามเจ้านั้นมาทำจิตให้ ดวงใจพี่นั้นโดนมีดไม่เชื่อน ตากลมเจ้าคมเหมือนดังคมมี
กิจกรรมถัดไปเป็นกิจกรรมกระโดดหอนะคะ ด้วยการโรยตัวลงมาแล้วข้างล่างเป็นน้ำหลบหมดเลยนะคะ อยู่ในการควบคุมดูแลของพี่ๆทหารนะคะ มีอุปกรณ์ safety ให้อย่างดีเลยค่ะ
Are you ready? ฮะ
อันนี้เป็นการกระโดดจากรอบที่หนึ่งนะคะ ก็ด้านบนจะมีพี่พนักงานดูแลอุปกรณ์ safety ดีเยี่ยมมากๆค่ะ มีการแนะนำนะคะ แล้วก็ให้เด็กโรยตัวลงมาแบบนี้เลย ความจริงเขาให้มีลูกโป่งน้ำนะ แล้วก็ให้โยนลูกโป่งน้ำลงในห่วงด้านล่างนะคะ เมื่อเรากระโดดจากรอบที่หนึ่งไปแล้วนะคะ เราก็มาอีกหนึ่งด่านนะคะ เป็นด่านที่สองค่ะ ซึ่งจะสูงกว่าเดิมนะคะ สูงกว่าเดิมแล้วก็โรยตัวลงมาเหมือนเดิมจ้า มีพี่ๆพนักงานดูแลอย่างใกล้ชิดนะ สำหรับที่ใครนะคะมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกนะคะ แนะนำให้ลองแวะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมกันที่นี่ได้เลยค่ะ ราคาดีมิตรภาพและก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ มีกิจกรรมมากกว่า สิบ อย่างเลยค่ะ แต่เมื่อเข้ามาในเขตนะคะ จี พี เอส จะถูกปรับเป็นการเดินทั้งหมดไม่ต้องสงสัยนะ ส่วนการปักหมุดนะคะ ให้ปักหมุดมาที่โซนกิจกรรม Adventure นะคะ หรือถ้าใครเลือกไม่เห็นเลือกไม่เจอใน จี พี เอส นะ ก็ให้ปักหมุดมาที่ร้านกาแฟที่เราลงคลิปไว้ตอนต้นนะคะ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นร้านกาแฟปักหมุดมาได้เลย
ช่วยน้องเยาคงคา กันนาพี่นี่ขอมาอยู่ด้วยโอ้ฮิฮิชะ เฮ้ย